สวัสดีครับกลับมาพบกับหมอพิเชฐกับเรื่องราวดีๆทางสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ ก็ บอกเล่าเรื่องราวดีๆกันเป็นประจำนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะการแชร์เรื่องราวของสุขภาพซึ่งผมเองก็พยายามจะเอาแนวคิดที่เป็นเหตุเป็นผลของทางศาสตร์แผนปัจจุบันทางศาสตร์แผนไทยเนี่ยมาบูรณาการกันเพื่อนำเอาความรู้ดีๆเนี่ยมาบอกสู่พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะที่ติดตามทาง YouTube Channel หมอพิเชฐอยู่แล้วก็ฝากแชร์ไปนะครับเรื่องราวดีๆเนี่ยนะครับก็จะได้ถูกถ่ายทอดไปแล้วอีกอย่างก็จะเป็นการที่เรียกว่า อนุรักษ์เผยแพร่ศาสตร์ที่เป็นภูมิปัญญา ของคนไทยเราของประเทศชาติเราให้คงอยู่นะให้คนไทยได้รับรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องจะได้ไม่ถูกหลอกว่าเฮ้ยกินสมุนไพรนั่นกินสมุนไพรนี่นะไปซื้อมาเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เข้าใจเฮ้ยมันเหมาะไหมมันถูกไหมวิธีใช้เป็นยังไงวิธีคิดเป็นยังไงหลักการของศาสตร์การแพทย์แผนไทยเป็นยังไงเนี่ยผมก็พยายามที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะท่านก็จะได้เป็นไอเดียเป็นแนวคิดที่จะนำไปใช้ต่อไป คลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงอะไรฮะ ผมพูดถึงลักษณะ ที่เป็นปกติ ของคนเราหลังจากเกิดมาแล้ว มันจะแสดงออกยังไงไม่ว่าจะเป็นการหล่อหลอมกล่อมเกลาทางสังคมสภาพแวดล้อมภายนอกลมดินฟ้าอากาศดวงอาทิตย์การกินอาหารการปฏิบัติตัวของเราแล้วมันจะส่งผลให้ลักษณะของเราเป็นลักษณะปกติไปทางไหนเขาเรียกว่าปกติประกฤตหรือปกติลักษณะ หรือปกติลักษณะนะซึ่งตรงเนี้ย ก็เป็นไปตามคัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทยที่ชื่อว่าคัมภีร์วรโยคสาร บางทีเราก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าธาตุเจ้าเรือนแต่บางทีเราก็ใช้คำว่าธาตุเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นธาตุเจ้าเรือนก็จะมีสอง สอง สองแบบคือธาตุเจ้าเรือนกำเนิดอันนั้นก็ได้คุยกันไปในหลายๆคลิปว่ามีลักษณะอย่างไรก็มีทั้งธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับแต่ในคัมภีร์วรโยคสารบอกว่าเออถึงแม้จะเกิดออกมาเป็นอย่างนั้นก็เถอะนะแต่พอ พอมาใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ที่นู่นที่นี่แล้วมันส่งผลกระทบต่อ ลักษณะที่แสดงออกมาที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่ลักษณะตรงนี้เขาจะเน้นย้ำลักษณะที่มันถูกกำกับด้วยตัวหล่อเลี้ยงตัวกำกับตัวควบคุมธาตุสำคัญสามธาตุ ที่มันมีโอกาสจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่ายแล้วมันมากระทบต่อธาตุที่เป็นอวัยวะโครงร่างของร่างกายก็คือธาตุดิน นั่นก็คือตัวธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟซึ่งเราไม่ดูตัวธาตุนะ อันนี้เราดูตัวควบคุมมันเลยตัวกำเนิดมันเลยตัวที่ให้กำเนิดควบคุมกำกับธาตุสามธาตุนี้ที่เรียกว่าตรีธาตุก็คือปิตตะ ซึ่งเป็นตัวควบคุมธาตุไฟ วาตะซึ่งเป็นตัวควบคุม ธาตุลม แล้วก็เสมหะซึ่งเป็นตัวควบคุมธาตุน้ำซึ่งคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของเจ้าปิตตะวาตะเสมหะกลับเป็นคุณลักษณะที่แสดงออกไปทาง ธาตุสองธาตุด้วยกัน เช่นลักษณะของปิตตะที่คุมธาตุไฟจะมีลักษณะคุณลักษณะของธาตุไฟกับธาตุน้ำอยู่ในตัว ตัววาตะก็จะมีลักษณะของธาตุลมกับอากาศธาตุอยู่ในตัว แล้วก็ตัวเสมหะก็จะมีลักษณะของคุณสมบัติของธาตุดินและ ธาตุน้ำ อยู่ในตัวเช่นกันเพราะฉะนั้นวิธีคิดอันนี้ก็เลยไม่ได้แยกออกเป็นคนธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟละคิดลักษณะไปทาง วาตะ ไปทางปิตตะไปทางเสมหะเลยในคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าเป็นวาตะปกติบุรุษหรือวาตะประกฤตปิตตะปกติบุรุษนะหรือปิตตะประกฤตหรือเสมหะปกติบุรุษหรือ เสมหะประกฤตแต่ยังไงก็ตามคนส่วนใหญ่พบว่าเป็นลักษณะที่เป็นทุวันทะปกติบุรุษก็คือมีสอง ตรีธาตุเด่นๆอยู่ในตัว นะซึ่งอันนี้ก็จะพบได้เยอะนะครับไม่ได้มีเด่นตัวใดไม่เด่นวาตะอย่างเดียวไม่เด่นปิตตะอย่างเดียวไม่เด่นเสมหะอย่างเดียวนะแล้วก็ถ้าเกิดเด่นมันทั้งสามตัวเลยนะเด่นสามตัวอยู่ด้วยกันเลยมีทั้งวาตะปิตตะเสมหะเด่นอยู่ในตัวเลยนะอันนี้เขาเรียกสันนิบาตปกติ หรือสันนิปาตะปกติบุรุษหรือสันนิปาตะปกิจนะเป็นลักษณะที่สมดุลอยู่โดยเด่นเท่าๆกันทุก ทุกด้านทั้งสามด้าน ซึ่งคราวที่แล้วก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นยังไงนะคราวนี้ลองมาดูครับว่าลักษณะที่เป็นปกติหรือปกติลักษณะของคนที่มีตรีธาตุเจ้าเรือน ที่แตกต่างกันตามคัมภีร์วรโยคสารเนี่ยนะจะมีลักษณะยังไง เรามาเริ่มที่ปิตตะประกฤต ปิตตะประกฤตหรือปิตตะปกติลักษณะเนี่ยลักษณะจะเป็นไงฮะก็มันคุมธาตุไฟ มันคุมธาตุไฟแต่มันมีลักษณะของธาตุไฟและธาตุน้ำอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ไปฮะขี้ร้อนทนร้อนไม่ค่อยได้หิวกระหายบ่อยผมหงอกเร็วนะผมหงอกเร็วมักจะหัวล้านหนังย่นเหี่ยวบางคนเนี่ยมีผมมีขนมีหนวดอ่อนนิ่มนะครับ สีข้างเหลือง หิวบ่อยเนี่ยกินเก่งมีมีความกล้าหาญมากนะครับ แต่ไม่ค่อยอดทนในการทำงานสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ทำงานหนักมากก็ไม่ค่อยได้นะนะมากทำงานหนักมากก็ไม่ค่อยได้แล้วกล้ามเนื้อข้อกระดูกหลวมคอนคอกแคกคอกแคกนะนะไม่ค่อยแข็งแรงมีกลิ่นตัวหรือกลิ่นจากศีรษะนะกลิ่นรักแร้เนี่ยนะแล้วก็ปากเนี่ยค่อนข้างเหม็นนะฮะอ๋อกลิ่นเหม็นง่ายอ่ะไม่ใช่ค่อนลักษณะที่มันจะมีกลิ่นปากง่ายกลิ่นตัวออกมาง่ายแล้วก็กำลังแข็งแรงทางกายกำลังการเล่าเรียนทางสติปัญญาหรือความเป็นอยู่เนี่ยจะมีสถานะเรียกว่าชอบความพอประมาณพอเพียงนะฮะนะชอบสถานะพอประมาณเนาะ แล้วก็เขายัง พูดถึงลักษณะของเสมหะหรือเสลดมะประกิตหรือเสมหะปกติลักษณะด้วยนะครับว่าถ้าเสมหะซึ่งมีลักษณะเสมหะมันคุมธาตุน้ำแต่มันมีลักษณะของธาตุน้ำและ ธาตุดินอยู่ในตัว นะครับ คนกลุ่มนี้นะครับลักษณะที่พบแบบนี้ก็จะมีลักษณะร่างกายที่สมบูรณ์ ผิวหนังเป็นมันนะนุ่มนวลโหรูปร่างดีแขนขาท่าทางแหมทะมัดทะแมงมั่นคงผมดกดำเงางามกินช้าๆทำอะไรมักช้า ทนหิวทนร้อนทนกระหายได้ดี นะทนเย็นทนหนาวได้ดีเสียงโปร่งผิวพรรณดีแล้วก็มักจะเล่าเรียนได้ดีนะค่อนไปทางลักษณะของมั่งมี <laughs> มั่งมีเงินทอง แข็งแรงในทางกามคุณก็เรียกว่าทางเพศเรื่องทางเพศค่อนข้างจะแหมดีนะฟิตปังนะครับ จะมีลูกดก แต่ก็มักจะเป็นคนที่มีชีวิตที่สงบราบเรียบนะไม่ ไม่ออกไปเขาเรียกว่าไม่ ไม่หิวแสงนะแล้วก็มักจะอายุยืนด้วยคนกลุ่มนี้เพราะว่ามีชีวิตอยู่ในความเรียบง่ายนะครับนะนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเสมหะ อีกอันหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นลักษณะของวาตะ เด่นนะครับคือวาตะประกฤตหรือวาตะ ปกติลักษณะเนี่ยวาตะเนี่ยมันคุมธาตุลมนะคุมธาตุลมแล้วก็วาตะเนี่ยมีคุณสมบัติของธาตุลม กับอากาศธาตุอากาศธาตุคือช่องว่างนะไม่ใช่แอร์นะไม่ใช่แอร์ไม่ใช่ลมที่เป็นพัดไปพัดมานะไม่ใช่แก๊สนะแต่อากาศธาตุคือช่องว่างอุ้ยเราคุยกันมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่มีวาตะประกฤตเนี่ยก็จะมีผิวหนังหยาบแห้ง นะร่างโปร่งแหมสลิมสลิมนะเสียงค่อนข้างต่ำนะค่อนข้างต่ำคุยอาจจะไม่ค่อยชัดนักนะนะนอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับไม่ค่อยดีอะนะ พูดมากพูดเก่งช่างพูดกล้าเสี่ยงภัย นะแต่ก็แหมเสียใจได้ง่ายก็เป็นคนที่อารมณ์ อารมณ์แปรแปรไปได้ง่ายมันก็ดีใจเสียใจง่ายนะแล้วก็ปกติเขาบอกมักจะเป็นค่อนข้างเป็นคนขี้กลัว รักง่ายหน่ายเร็วนะทนหนาวไม่ค่อยได้มักจะอาจจะเป็นพวกโรคลมชักนะครับ พวกนี้ก็จะมีผมมีหนวดมีเล็บฟันนะ ใบหน้ามือเท้าแขนขาหยาบเปราะแล้วก็แตกหักง่าย ข้อกระดูกมักจะลั่นเวลาเคลื่อนไหวนะลั่นก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยทำให้ดูก็ได้เนี่ยนะ แล้วก็ในทางจิตใจก็อาจจะเป็นคนที่ขี้อิจฉาริษยาหน่อยนะเห็นใครดีกว่าไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยนะบางบางทีเขาก็บอกว่ามักจะไม่ค่อยสุจริตแต่ขี้ขโมยแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์เรื่องพฤติกรรมผมจริงๆอาจจะไม่ไม่ได้สำคัญมากนักนะครับอาจจะอาจจะขึ้นอยู่ที่การเลี้ยงดูหรือลักษณะของบุคคลแต่ละคนด้วยกำลังกายโดยมากก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีแรงกายไม่ค่อยดี เขาไม่ค่อยมีลูกด้วยนะไม่ค่อยมีความสุขนะอาจจะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งแต่ก็เก็บทรัพย์สมบัติไม่อยู่นะอันนี้ก็เป็น ลักษณะของวาตะ เป็นไงครับเห็นมาแล้ว สามลักษณะแต่อย่างที่ผมบอกครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะ ส่วนใหญ่แล้วคนเราไม่ได้มีอย่างเดียวอยู่ใน มักจะเด่นสองอย่างอยู่ในตัวเราก็ต้องไปวิเคราะห์ตัวเองใช่ไหมว่าเราไปทางไหน ในสามอย่างเนี่ย เราเด่นอย่างเดียว นะหรือเปล่าหรือเราเฮ้ยเป็นอันนี้ก็มีเป็นอันนี้ก็มีเป็นนี้ก็มีสามอย่างหรือสองอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่คนเราจะเป็นสองอย่างนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่มันปนปนกันไปเท่ากันเป็นสันนิปาตะประกิตเนี่ยนะครบสามอย่างเขาอาจจะเรียกว่าสมประกฤตมันเข้ามันมันสมบูรณ์กันดีนะมันเข้าเข้ากันดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีประกฤตแบบใดแบบหนึ่งก็คือมีตรีโทษแบบใดแบบหนึ่งเป็นเจ้าเรือนเด่นนะมันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะไปเจ็บไข้ได้ป่วยไปในทางของ ตรีธาตุนั้นๆนะครับนะตรีธาตุนั้นๆมันก็จะทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ ในคัมภีร์สุสรุตะเนี่ยนะครับก็จะมีการเปรียบเทียบด้วยนะว่าลักษณะของคนแบบนี้เช่นลักษณะของตรีธาตุเจ้าเรือนปิตตะปกิจเนี่ยก็เปรียบเทียบกับสัตว์นะลักษณะของพวกงูพิษนกฮูกแมวลิงเสือหมีอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นเสมหะประกิจนะอาจจะเป็นลักษณะของ ราชสีห์ สิงโตม้าวัวนกอินทรี หรือพวกหงส์หรือห่านนะแต่ถ้าเป็นวาตะประกฤตเขาก็จะเปรียบพวกเป็นพวกแพะ หมาในกระต่ายป่า หนูอูฐสุนัขแร้งกาหรือลาเป็นลักษณะแบบถ้าเทียบกับลักษณะของสัตว์อันนั้นก็จะมีให้เทียบด้วยแต่พี่คิดว่าลักษณะทางพฤติกรรมหลายอย่างมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะละเพราะว่ามันโลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะนะพฤติกรรมการกินการอยู่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้แต่มันก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับใช้เป็นแนวทางได้เนาะอันนี้ก็จะให้เห็นลักษณะก่อนนะครับว่าลักษณะที่เป็นปิตตะประกิตเสมหะประกิตวาตะประกิตเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเรามีลักษณะปกติเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยเป็นประกิตใดประกิตหนึ่งเนี่ยครับ เป็นปิตตะเป็นวาตะเป็นเสมหะเนี่ยนะครับ เราจะมีความเจ็บป่วยที่พบบ่อยด้วยโรคอะไร เราจะกินอาหารที่ช่วยปรับสมดุลได้ยังไงเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไร แล้วเราควรจะออกกำลังกายแบบไหนมันถึงจะเหมาะกับ ประกิจของเราลักษณะปกติของเรานะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปต่อไป ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ